เก่ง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  สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จ้า มา สุมไฟให้ลูกชายนะคะ วันนี้ลูกชายไม่ได้ไปแสดงเนื่องจากว่าอีพ่อไม่อบายนะคะ พ่อเพิ่นไข่เนาะ ค่ะมันนี้เดือนแจงจ้างปางเลย อันนี้ พระจันทร์นะคะบ่แม่นไฟหมอแบตพอเบิร์ดใด คุณค่ะเห็นดาวว่าระยิบระยับอยู่แม่แม่เออเบิ่ง วันนี้แบบว่า บรรยากาศค่ะ ดีค่ะเลย สุมไฟให้ลูกชายขอทำความสะอาดไปน้ำนะคะ สุมไฟไล่ยุงให้ลูกชายค่ะ ยุงหลายค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ณฐานะคะ เมื่อวาน ให้คะแนนลูกชายนะคะ หนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ให้นมด้วยนะคะหนึ่งร้อยคะแนน เดี๋ยวลูกชายไป ก็มอบ รางวัลที่คุณแม่ณฐาให้ลูกจ่อยนะคะ จะมาไง ขึ้นเทิงแล้วบ่ไปออกไปหุ่นเนาะ หุ่นแล้วออก <laughs> กล้องนี่ก็บ่มาไกลกล้องนี่ก็บ่มา ไล่ยุงแอดจ่อย เทปเนาะนี่ แม่ครับผมเริ่มสงสัยแล้วครับ <laughs> เพราะไล่ยุงหรือเพราะไล่อะไร <laughs> หิวน้ำนะ มึงกินน้ำไหม ไม่เอาน้ำให้ไหม มามามา นี่ค่ะบรรยากาศหอคอย หอชมวิวของเรานะคะ เราจะเห็นแต่ทั้งถึงนะคะ แต่ถ้าแนมด้วยตาเปล่านี่แบบณตอนนี้นะอยากจะบอกว่า สวยมาก เดือนมันแจ้งไหม พอเดือนแจ้งแล้วบาที่นี่โอ้จะเป็นงามค่ะ อันนี้หน่อยนะคะ มืดหน่อยเด้อเพราะว่า แม่นางจะเอาน้ำให้จ่อยกิน เนี่ยไม่เห็นอัน เนี่ยไม่เห็นกรอก น้ำให้ลูกชายกินก่อนค่ะ เก็บอ่ะ มืดหน่อยนะคะทุกคน น้ำให้ลูกชายกินค่ะ แม่นางไม่รู้ว่าถ้ากลับกล้องแล้วมันจะมองเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่นางลองกลับกล้องใช้กล้องหน้าก่อนนะ อุ้ยลุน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 กลับกล้องหน้าพีซพีซ อุ้ยไม่เห็น เสียดาย อยากให้เห็นหอคอยหอชมวิวข้างหลังมันไม่เห็น เป็น ทำแมนมาเบิง อัน อยู่ที่สถานที่จริงนี่คือสวยมากเลยนะคะถ้าใครมีกงมีกล้องที่แบบว่า อันเขาเอิ้นอย่างเกาะ ดีๆที่เขาถ่ายเห็นชัดเห็นโอ้ยบกยางงามเลย มันสว่างมันมองเห็นหมดเลยค่ะทุกคน ช้างยืนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเห็นเบิดเลย มาลำบากเปิดไฟยากพ่อหน่อยค่ะ อิ่มแล้วใช่ไหม พระจันทร์สวยมาก อะไรอึย่าง กินน้ำแล้วอึย่าง โอ้ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นมันนี่นอนนี่ติไข่ตุ๋น ฮะพูดดักกระดิกหางแดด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 เหิน ไข่ตุ๋นวันนี้ไข่ตุ๋นจะนอน กาจ่อยเหรอ ไข่ตุ๋นจะนอนกาจ่อยเหรอ ยางยางโอ้ยแม่สิล่มนี่ อย่าเพี้ยคุณพี่ พี่ไม่ต้องผุดละ ยายพี่เมย์ก่อน นี่พ่อเอายายพี่เมย์ก่อน แต่ลูกชายก็กินให้พี่เมย์ก่อนนะครับ ควันมาแล้วควันมาแล้ว ควันมาหาบอกลาแม่นางแล้ว ควันมาหาน้องจ่อยแล้ว
โอ้เป็นไรกับคอ เอ้ยทางของละ
ผู้บ่าวงางอน <laughs> ผู้บ่าวงางอน กินเยอะๆครับ อืม สวัสดีค่ะสนิอยากส่งค่าอาหารให้เด็กๆค่ะคุณนาง เดี๋ยวแม่นางปักหมุดให้นะคะสวัสดีค่ะคุณปีเตอร์ก็จ่อยน้อยจ่อยน้อยครับผมจ่อยมาแล้ว เดี๋ยวแม่นางปักหมุดให้นะคะ
นั่นแหละ
อ๋ออยากส่งค่าขนมให้เด็กๆ เดี๋ยวปักหมุดให้สักครู่ค่ะ มืดเนเด้อค่ะ ท่านได้เฮ็ดไฟให้ลูกเทียอยู่ท่าน หาบันไดได้อยู่ค่ะ <laughs> บ่ทันได้หาบันไดได้อยู่ เออ อันนี้ก็อยู่สูงสูงสูง เป็นตาสิตนศาสตร์ ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว แม่นางปักหมุดให้แล้วนะคะ แม่ซินดี้แม่นางปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณนะ ขอบคุณที่เอ็นดูเด็กๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย พอดีว่าไฟตรงเนี้ยมันมีอยู่แต่ว่ามันเฉียแล้วมันหาบันไดขึ้นบันไดค่ะสูงแห้ง สูงมากเลย สูงมากเลยขึ้นมาได้เลย ซ่อมมาได้เลย ไป โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟเด็กน้อยตาเหลือก <laughs> เด็กน้อยตาเหลือก พ่อเต็มที่มากจ้ะวันนี้ ฉุงไว้มันเบิดมันยังดอก มันอันนี้ค่ะ มีโพด ยุ่งหลายโพดฮะ ยุ่ง <coughs> ยุ่งหลายแห้งค่ะองจุ้ม พูดพ่อกับแม่เป็นในโตค่ะ ให้แม่จันห้าร้อยคะแนนให้น้องบุญรักห้าร้อยคะแนนให้พี่เมย์ห้าร้อยคะแนนให้จ่อยหนึ่งพันคะแนน ค่าเต้นเก่งกราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณในความเอ็นดูเด็กๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่นางจัดการส่งให้พี่เมย์ให้ควานเขียวนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวพลายบุญหลายจ่อยมากๆครับผม ขอบคุณครับจิลูกชายครับเอาขอบคุณครับให้ดูหน่อยขอบคุณครับ ครับก่อนครับเสียงเสียงเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส ผมไม่มีเสียงครับแม่ผมย่ำอ้อยอยู่ครับ <laughs> ถ้ามืออื่นนะครับ <laughs> เสียงด้วยเสียงด้วย เออเอาเสียงหักอ้อยไปก่อน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ แม่ทันดีครับผม บอกลาอันทาเบิ้งแอลบอกลามืออื่นนะครับ ยามแรงแน่บ่เห็นครับมันมืด <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกลาจะโซแอลหวานๆเป็นการตอบแทนนะครับ คุณนะนี่ ลูกชายไม่น่ากินแต่แซ่บแต่แซ่บ มันยุ่งหลายค่ะอีพ่ออูดบอกคักเลย อันเตรียม เครื่องเคียงไว้ถ้าอูดสองรถเข็นค่ะ <laughs> เตรียมเครื่องเคียงไว้ถ้าอูดสองรถเข็นค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เออ บ่เฮากับยุ่งล่ะค่ะเมา <laughs> แต่เมื่อแต่ตอนที่ว่าก่อนจะขึ้นไลฟ์อ่ะ อีพ่อไปจุดขยะนะอู้ยยุงแตกออกว่าสั่น จ้าลูกจ่อย และแซบครับผม บุกลาคนโกครับผม ตอนเนี้ยท้องก็เลย เริ่มแบบเราเริ่มอัดอ้อยอัดอะไรหน่อยแล้ว ท้องเริ่มป่องเริ่ม ขี้โพเริ่มออกเหมือนเดิมแล้วนะคะ กำลังสูบลมครับผม พยายามสูบลมเรื่อยๆ ให้ลูกชายเขา สูงสามเมตร ง่ายยาวหาเมตรให้เร็วที่สุดครับ อืมอย่าพยายามสูงก่อนเสกสรรครับ <laughs> สิพยายามสูงก่อนเสกสรรให้ได้ครับผม เออ ปุ่นนะปุ่นนะเพิ่นเฮ็ดปุ่นนะ อืมกระบวนค่ะ เอาไอเนี่ย ปลายอ้อยไปเหน็บอันนี้ค่ะปลายอ้อยไปเหน็บงานหน่อยๆเพิ่นเอ้ยกระบวนค่ะกระบวนแน่
มันเป็น
พี่เมย์อยู่ตรงไหนคะใกล้กันไหมพี่เมย์ตรงนี้ค่ะพ่อไว้ นี่พี่เมย์ตรงนี้ครับน้องจ่อยกับพี่เมย์นอนด้วยกันครับผม มีพี่เมย์อยู่เป็นเพื่อนครับแต่ว่าตอนอ่า ตอนงานช้างอยากจะบอกว่าเหงามากครับผม มันมีหมูค่ะผม <laughs> บอกลาแห่งทองเสียงนอนอยู่ผู้เดียวพี่เมย์ก็ไปนอนอยู่ชุลิน ไม่ใหญ่ก็ไปนี่จากเบิร์ดครับผมพูนอยู่หลักพุ่นครับ อยู่โล่งสางริมสุดพุ่นครับพ่อใหญ่ก็ย้ายเถ่า พ่อใหญ่เจ้าวัดก็ย้ายอันย้ายปอบ อยู่เป็นหมู่ครับเออแต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนนะครับถึงจะอยู่ไกล ฉะนั้นพี่เมย์กลับมาก็อยู่ด้วยกันนอนด้วยกันครับทุกวันครับผม ไม่ได้มีใครเฝ้านะคะเนื่องจากว่า ตรงนี้ก็คือปลอดภัยแล้วเนาะมันมันอันนี้ค่ะมันไม่มันไม่มีเจ็บที่แบบว่าให้เราอยู่ได้มันมีบานไม่อย่างอะค่ะ เออมันเลยนอนอยู่เฝ้าไม่ได้ค่ะแล้วน้องเราก็เซฟความปลอดภัยของเด็กๆไว้แล้วด้วย ต้องเช็คต้องอะไรทุกคืนก็เลยไม่ได้เฝ้าค่ะ <coughs> เอ้ยแม่แม่แนมเห็นบอกหลาบ่ แม่แนมบ่เห็นแม่บ่ต้องแปลกใจเด้อแม่นางกับแนมบ่เห็นคือกัน <laughs> แม่แม่แม่แนมบ่เห็นบ่ต้องแปลกใจเด้อบอกหลา อันบอกหลากำลังพางโตครับ อีพ่อก็จะเช็คนะคะ พ่อจะเช็คโซ่เช็คอะไรความปลอดภัยทุกอย่างนะคะ เพราะว่า บ้านกะ ตรงนี้ก็ประมาณสักอ่าแปดแปดร้อยนะพ่อเนาะ ความห่างก็ประมาณแปดร้อยเมตรค่ะ ถามว่าจ่อยร้องได้ยินไหมได้ยินค่ะ จ่อยร้องจากตรงเนี้ยอยู่บ้านก็ได้ยินค่ะ คือถ้าจะเอาจ่อยกลับไปนอนที่บ้านก็ เขาโอ๋กันกับแม่เขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ อ่าเขาเอิญกันเกาะพี่เมฆสิบ่มีหมู เดี๋ยวนอนเป็นหมูพี่เมฆน้ำนะคะแล้วก็สะดวกในการทำงานในแต่ละวัน ตื่นเช้ามาก็คืออาบน้ำไปทำงานเลยนะคะไม่ต้องในย่างไก่นะคะ ไม่ต้องเดินไกลนะคะอยู่ใกล้ๆ ตอนเนี้ย แม่นางเริ่มเมา <laughs> แม่นางเริ่มเมาควันก่อนยุ่งก่อนยุ่งละ <laughs> ยุงอาจจะเฉยๆนะแต่เราเนี่ย <laughs> แต่เราจะไม่ไหว อยากกางฮอนมุ้งให้ลูกแหละถ้าปกติว่าลูกชายแม่นางเล่นมุ้งนะว้าย ขึงเลยล่ะค่ะนี่ สี่มุมพร้อมเนาะ เสาสี่ต้นขึงใส่กันเลย สำคัญกลางเลยมันอยู่บ่หอดอันนี้ทีละค่ะบ่หอดสิบนาที ให้แต่ว่าเฮาหนีปึ๊บเอาเลยมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์พัฒนาเลย เหมือนกับอ่าผ้าห่มเหมือนกันผ้าห่มนี่คือห่มให้ไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่อยู่ด้วย บางทีเราอยู่ด้วยเขายังดึงออกเนาะ มันเป็นอะไรนะ อ่าพวกที่แบบว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของเขานะคะ ถ้าจะให้ดีก็จะเป็นอ่าจะอยู่ดีหน่อยก็พวกช้างแก่ ถ้าช้างเด็กน้อยๆที่เขาอยู่กับแม่อันนั้นน่ะ แม่ก็จะเป็นคนดึงออก ก็
มันมีมันมียุงกัด
คือจังสมัยจ่อย สมัยจ่อยนี่ห่มผ้าห่มให้นะอยู่ได้คราวเดียว แต่ก่อนแม่เมตตาเพิ่นจะส่งผ้าห่มมาให้เนาะ พื้นนั่นก็ยังอยู่อยู่พอห่มพื้นนั่น จ่อยห่มไม่ได้ไอ้แม่จันเราดึงออกนะคะ ก็ห่มห่มก็ห่มบ่ได้บัดทีนี้ก็เลยคนก็เลยเอามาห่มแทนนะคะ
บางทีมันก็ยังสูแล้วยุงก็ได้
เกาะอยู่นะ ป้าด ยังว่าเนาะสู่ผู้คนอยู่โหลดป้าลูกชายไอ้คือตะกาถ้ากินสองทอนพร้อมกัน อีพ่อไปส่องดูยุงให้ลูกชายค่ะ สิไปตบยุงให้ลูกชาย ตบได้จะสิวสิสู่ยุงเนาะยุงบ่อึดบ่อยากยุงมีเป็นรอย เจ้าของ อันสองมือ มื้ออื่นนี่พ่อว่าจะพาพวกหลาไปทำงานนะครับ ฝากทุกคนมาให้กำลังใจน้องจ่อยด้วยนะครับสิบโมงเช้าแล้วก็บ่ายสองด้วยจ้า
ยาวเลยบาด
สิบโมงเช้านะคะ เรามีนัดกันสิบโมงเช้าฝากพ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจอ่ามากดไลค์กดแชร์นะคะ มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจอยู่เป็นหมู่ในเด้อค่ะเด้อสิบโมงเช้าของพรุ่งนี้นะจ๊ะแล้วก็บ่ายสอง ยุ่งไงวะ
มันจะได้มีที่ห้องไปสิ
<laughs>
หากว่า มาแล้วควรบาด
อืมควันเข้ามาแล้ว
ตามที่ห้องอื่นก็พอดี
เอียงซ้ำสิหอนมืออื่น
มันเช้าเนาะมันก็พอดี
โอ้ยบ่ฮอดชั่วโมงกะเบิดละพ่อเอ้ย อย่ามาเว้าเรื่องอันนี้เถาะอย่ามาเว้าเรื่องฮอดมื้ออื่นเถาะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ลูกชายเรานอนแล้วนะคะ โอ้ยมืดแล้วแนมบ่เห็นแล้วทั้งควันทั้งหยัง คนก็รออยู่ดอกครับ แต่ว่าไฟบ่มี <laughs> ก็ฝากทุกคนนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ่อย แล้วก็พี่เมย์ทำงานพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ซันดี้นะครับ ที่เอ็นดูเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ